ชัดแจ้ง เอาละฮะนี่จาตุภวังธรรมวังอเทสะยิตั้งแต่เรียววากาลวิโกแปลลงตัววนกกรเวกเลวเตย่อมร้องวันนาสัตเตซึ่งในปราสาทวัตุสเลมีเสียงอันไพเราะขิมหันตาการดูเดือนหายาถาอุปมังยังอุปไมยชันใดไม่เสียงพุทธเจ้านั่นนกกระเวกห้องวันหนึ่งสามยามห้องยามมือเศร้าหมายถึงหยังห้องยามมือแรงหมายถึงหยังตบใหญ่ต่อใหญ่โตใหญ่ต่อไหนห้องได้ยินไกลไกลปานไหนหันเจ้าใดจะเปียงออกมาขันมาไหนนางข้ายอมไว้ตั้งแต่โอซาเด นอ โอ ละนอ นอ นวลนวล เออเฮย เอาละฮะนี่เสียลำจริงลำเล่นจำนงบ่ได้จงฟังจำนงละสิเว้าเดิมเขาเลี้ยงศีลศีลเด้อแม่เนี่ยแปลว่างดเว้นเรียกว่าวิรัต วิรัตปฏิบัติตามทางท่านพระองค์ทรงตั้งสีลังบะเกินสีเลบะกะวาสีเด้อพอศีลสัมปทาล้วนแต่ทางงดเว้นทางหลายฝ่ายดีเว้นละจะศีลเก้าสี่ตามเรื่องมีมาผู้รักษาตัวศีลก้อนเน่าเข้าขังยังมีเกียรติบุตรเจ้านายพานเดินป่าหานั่นดื้อขาป่าขาเนื้อมาเลี้ยงลูกเมียพานนานขาแต่เนื้ออยู่ในป่าปิ่นนิดบ่จำศีลกินท่านจางเขาชาวบ้านชาวบ้านไม่จะทำการขาป่าปังยังบาปทราบเรือพอละถึงองค์ละพระเจ้าเฮานั้นต้องย่านพระองค์ท่านสองรู้ทั้งฝ่ายอนาคตจะเป็นคนมีบุญต่อไปภายหน้าถ้าหากทำการสานั้นไปเสียโปรดจากเสลามบากกว่านี่พระองค์ที่ต้องเห็นแจ้งเด้อพอแจ้งบ่หอดมือเสาแปดคำวันศีลพระองค์ผินเห็นทางสองพันเดินดันวันนั้นสัพพัญญูเจ้าสาเด็จไปทรงโปรดพักนั้นแล้วเรายกพ้นต้นใหม่ใส่กวางกวางไผ่พักเรายกพ้นต้นใหม่เนียงศาสนาการนะบัดนี้จะก้าวถึงนายพานหลับบ่เคยเดินดันแต่ถึงวัดนั้นเตรียมตัวตั้งตาหาเด้อพอขาป่าขาเนื้อมาได้ดังหวังพานเลยดันลวนภายหลายของพระน้องผาบ่เห็นฝูงสัตว์สาทวนพานเลยล่ะเลยเรามาถึงห้องใส่ท้องพระองค์อยู่เลยเราเห็นหมูเนื้อเต็มเตาหอมให้พานเลยขึ้นนาไม้นาวกงสิยิ่งเอาได้ยินเสียงเศร้าโซ่เมนเสียงพระองค์หาโมงเลยจ้าตานนายพานในตานนางพานอยากได้อีหยังจังเขาเดินดงดันเดินเข้าป่าไผ่ในพานว่าอยากได้ฝูงหมูสัตว์สาไปเลี้ยงดูบทตามิงเมียในหมูเมียชาวบ้านเอาฝูงยังเก่งสัตว์สากาไก่ในพานว่าอยากได้ฝูงเนื้อมังเมยขันอยากได้บ่หอนอยากหอนซ่าเลี้ยงคาถานำเฮาเจอเอาพานเลยและจงตกล่องพร้อมเลี้ยนเอาคือว่าไปทองเป็นคาถาเป็นมนต์ท่าเบื้องต้นพระองค์เจ้าว่าสั่งสอน บทคาถาขึ้นต้นข้อหนึ่งว่าปานาข้อที่สองอาทินาข้อที่สามกาเมข้อสี่มุสาข้อห้าสุราเจอมาจำไว้ในพันจงกะล่ำไว้ปลาหน้ายาขาฐานอาทินาเจ้ายะหลักจะสอบายจอมอมือข้อสามนั่นยาเสพเมถุนเป็นลูกเขาเมียเขายาเสพไปนอนใกล้ได้สวนเด้อเป็นลูกเขาเมียเขาอย่าเสียไปนอนไกลมันสิพาลงหมออาเวกีเอ้ยเจ้าขัวกี
เอ้า
ก็
เวลา อันปัญหาอันเกิดไฟไหม้หยังไปน้ำรถน้ำเดีย มันไม่บ่มีหม่องนอนมันก็อยู่ใน ห้องเดียวกัน
บ่เป็นหยังว่าตั้งแต่คันหูแล้วเตาพาโล
โอ้เตี้ย
เออบ่ได้ มันสิพาลงหมองอเวจีขวาจีขอที่สี่คือมูสาวาไว้ยาตัวเลี้ยวลายพังขอหานั้นยาเสพสุราบานในผ่านนำข้าถาตาวขึ้นมาบ้านพ่อแต่มาถึงห้องเฮือนเกยเลยนางเมียได้ถามเขาขอได้ยังบ่ละพ่อสู่ แต่พันเกตบุตรก็เลยบอกกับเมียว่าเฒ่าเอ้ยมือนี่บ่ได้ดอกเนื้อได้แต่ข้าถาเนื้อที่มาภายหลังทาเขากะล่ำได้เมียเลยสนใจโล้นขอฟังม้วนกาวผัวเลยไขข่าวขอจ๋าว่าว่าต่อเมียเมียพันฟังมาแล้วขอหนึ่งว่าปานาบ่ขาดสัตว์ตัดชีวิตก็เอิดตายนั่นที่เท่าเฮาสิเอายังเลี้ยงบุตรตาจังสิใหญ่เอาไปขึ้นถ้าแม่เท่าเอาไว้มันบ่ดี ข้อที่สองวันนี้หลักเพิ่นกับผิดมนมันกะโจรอดตายเอาไปขึ้นถ้าแม่เฒ่านายพันฟังเมียเว้าผัดคือคำน้อเมียว่า โอ้ยเอาไปขึ้นเบื้องก่อนนาพ่อจะหอดมือเศร้าพันเฒ่ากับเราไปเพิ่นว่าขืนบ่ได้เรียนมายังสมควรพันเลยเบิดความขืนกับเราเรียนเอาเพิ่มเพื่อได้เติมคำให้นายพันรับศีลแปดฮอดวิการพรนัจเขตวาและมาลาแปดคอแถมซ้ำนำทวี โอ้ยน้อ เฮ้ย น้อ โอ้ เวลาสิเวิร์ดนี้อยากครับ
เออ
ฝากในท่าน
งวดรุ่นจะค่อยเอาตัวมึงนี่สัก
ได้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 เอาโอกาสหน้าฟ้าไม่ใจตรงกันพ่อกันไหมนะครับผม
อืม ครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับติดตามช่องเลยเด้
ครับ ครับครับครับลาสวนแล้วสิ่งเด้อ
อ พ่อใหญ่จำนงลือชาตินะครับ
คุณหน่อยครูตุ๊ แฟมิลี่ครับ
คุณหน่อยครูตุ๊ แฟมิลี่ครับขอบคุณคัรับ
ครับสวัสดีคร บ